สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินผลไม้หายากนะคะ ของ น่าจะเป็นของทางอีสานนะคะ มีใครรู้จักบ้างคะ บัก อะไรนะผีพวนผีผวน ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร บักผีผวน เคยสั่งกินอยู่นะคะ อันนี้นึกอยากกิน สั่งมาแล้วรอบนึงแล้วมันเน่านะคะ มันเสีย อันนี้ทางร้านเขาเลยเคลมมาให้ใหม่นะคะ ถ้าใครอยากลองกินเดี๋ยวจะ ส่งร้าน ในคอมเมนต์ให้นะคะ อร่อยจ้ะ อืม อมเปรี้ยวอมหวาน ผลไม้หายาก กินไหม รอบนี้ส่งมาเคมนะคะดี กินไหม
ลอง
เอาเอาเปลือกออกอะ เอาเปลือกออก สรรหาจะกิน ตอนท้องนะคะชอบกินมาก
เนี่ย
ครับใช่ สั่งท้องชิโนะสั่งมากินอะ
ถึงว่าน้องเทนชอบกินแปลกๆหัวทอง
บ้า คนละท้อง
หายาก
อืม เอาเขียวเนี่ยฝน ลูกเขียวฝน ลองกินไหมเดี๋ยวพี่ทำให้
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
เอานี่ไป
ไม่รู้กินอะไรหรอ
ตอนนั้นกินแบบอร่อยมาก
ตอนนี้
ตอนท้องอ่ะ ก็ยังอร่อยอยู่แต่ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยหิวยังไม่ค่อยหิว กินเปลือกไม่ได้อ่ะ กินเปลือกแล้วมันมีขนน่ะ อืม อันนี้สั่งมา ให้ดูกันนะคะ ทำคลิปให้ดู จิ้มพริกเกลือ ใครเคยกินบ้างลองเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ เราจะกินหมดไหมอ่ะ
มด
อืม
เออ
แช่ตู้เย็น แช่ตู้
เมื่อกี้นี่ที่ปัด ปัด
ฟัด
เพราะมันยังไม่สุกเลยยังไม่นั่นเลย
ใช่
เรียนของแม่ตะพังนะ
เดี๋ยวมันก็จะสุก ฟัด มันกินไม่ได้หรอก มา บางคนเขากินเป็นลูกไปเลยไงแต่เราไม่ชอบตรงที่ขนๆ กินไม่ได้ยังขนๆอ่ะ คายคอ อมเปรี้ยวอมหวาน ใครอยากกินผลไม้แปลกๆนะคะลองชิมกันได้เลยค่ะ ผลไม้ หายาก อืม มือน้อยๆมันกินได้ที่ไหนแล้วลูก อืม อืม เดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ กลัวมันจะ มันกินไม่ได้อะลูก ผลไม้หายาก อืม ไปไหนอะ ไปไหนเย้ย ถ้าอยากลองกินลองสั่งกันได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้ง เอ่อ เฟซของคนขายไว้ในแชทนะคะ ในคอมเมนต์นะคะ ไปแล้วจ้าบาย